อูด้ง มองหน้า นั่งลง ฟัง ฟองนมอะมามีซัก แล้วมามีอะลืมเอาไปแช่น้ำ แล้วมามีลืม มันอยู่ในกะละมังอยู่เลย มันยังเปียกอยู่ วันนี้ไม่มีตุ๊กตาเล่นหนึ่งวัน หนูรอให้ตายก็ไม่มีตุ๊กตา เล่นตัวอื่นได้ไหม ฟองนมซักอยู่ ฟองนมซักเล่นตัวนี้แทนเนาะ โอเค แต่ตัวใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าหมาอีกอะ รอ รอ เขารู้ว่าตุ๊กตามันอยู่นอกบ้าน เพราะมันตากอยู่หน้าบ้าน แต่โอ้ดูดิคนนี้เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวตกลงมา รู้แล้ว ไปแล้วเนี่ยฟองนมไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวต้องเป่าให้แห้งก่อน นี่คือหน้าตาฟองนม ตัวข้างๆมันก็น่ารัก ไม่เอาหรอ ตัวข้างๆก็น่ารัก หืม ไม่เอาเหรอน่ะ สีเหลืองอ่ะ โอ้โห